มั่นใจในตัวเองนะครับว่าจะพยายามทำให้เต็มที่นะครับให้กับสมกับความหวังแล้วก็กำลังใจที่พี่น้องประชาชนมีให้นะครับก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่วันนี้มาร่วมลุ้นไปด้วยกันหน้ารัฐสภาก็จะพยายามทำให้เต็มที่นะครับในการอธิบายถึงไม่ว่าจะเป็นวิสัยทัศน์ที่มีต่อประชาชนที่เคยมีไว้แล้วตอนก่อนเลือกตั้ง 14 พฤษภาแล้วก็พยายามที่จะอธิบายถึงความคลางแคลงใจที่วุฒิสภาบางท่านอาจจะมีในการที่เราหาฉันทามติใหม่ร่วมกัน เอ๊ะถ้าพูดให้ชัดก็คือว่าศาลรับเรื่องในเรื่องเกี่ยวกับธุรการนะครับแล้วก็นั่นก็อีกเรื่องหนึ่งใช่ไหมครับสองเรื่อง แต่ว่าก็คิดว่าเป็นดุลพินิจของศาลที่ยังพอมีเวลา ซึ่งก็คงจะแยกให้ไม่เกี่ยวข้องกันกับการที่เราจะมีกระบวนการของรัฐสภาในวันนี้
มีผู้ร้องปมล้มล้างการปกครองอะครับ มองจะเป็นโทษถึงยุบพรรคไหมครับ
ไม่น่านะครับเท่าที่ดูเร็วๆในเอกสารซึ่งทางพรรคเองก็ยังไม่ได้นะแก้ไขเราแก้ไขนะครับในนั้นก็ยังจะใช้ข้อกล่าวหาว่าเป็นยกเลิกอยู่ซึ่งก็น่าจะเป็นความเข้าใจผิดกัน แล้วก็มีเวลาอีก 15 วันในการชี้แจง